Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพศาลี นวัตกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง เครื่องตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เสริมพลังสร้างอาชีพให้ผู้สูงวัย ภายใต้บริหารงานโดย นางสาวบานเย็นจูบ้านไร่ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพศาลี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรองพิมพาอายุ หกสิบแปด ปีค่ะ
ครับผมนายสนั่นพิมพาครับอายุหกสิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรีชาพิมพาอายุ หกสิบ ปีครับ
เครื่องตัดท่อน
ครูที่ปรึกษา นางยุพเรศ แก้วจงประสิทธิ์ ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ นางสาววันธนามากบุญ ครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาว SUTHATHIP DEEJun ครูศูนย์การเรียนรู้ แนวทางการดำเนินงานของผู้บริหาร
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพศาลี ได้ส่งประกวดแข่งขันนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สำหรับผู้สูงวัย แฮปปี้สูงวัยต่อเนื่อง ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ จากการดำเนินงานของเรา เรามีการประชุมวางแผนดำเนินงาน มอบหมายงานอย่างชัดเจน หลักการบริหาร เราได้จัดสรรงบประมาณให้กับคุณครูที่ทำโครงงานค่ะ การดำเนินงานของเราได้รับการสนับสนุนวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ มาเป็นพี่เลี้ยงในการจัดทำโครงงานค่ะ จากการดำเนินงานในครั้งนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือชุมชน ประชาชนในพื้นที่อำเภอไพศาลี ที่ให้ความร่วมมือในการจัดทำนวัตกรรม จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้เรามีผลงานเชิงประจักษ์ในการส่งโครงงานประกวดในครั้งนี้ รางวัลระดับประเทศค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานวิทยาศาสตร์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพศาลี และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ ร่วมกับผู้สูงวัยชุมชนบ้านวังข่อย จัดทำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สำหรับผู้สูงวัย ช่วยเสริมคุณภาพชีวิตด้านการประกอบอาชีพ ซึ่งเราเล็งเห็นว่าในชุมชนบ้านวังข่อย ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือว่าการทำไร่มัน และในชุมชนจะมีวัสดุเหลือใช้ยกตัวอย่างเช่น เศษเหล็ก เครื่องพ่นยาที่ไม่ได้ใช้แล้ว เราจึงนำอุปกรณ์ดังกล่าว มาประดิษฐ์เครื่องตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เสริมพลังสร้างอาชีพให้ผู้สูงวัยได้มีรายได้ และมีความสะดวกความปลอดภัย ลดเวลาในการทำไร่มันได้ดียิ่งขึ้น โดยครูที่ปรึกษาและทีมงานได้มีการลงพื้นที่ทำการทดลอง และเก็บข้อมูล และได้รับความร่วมมือ จากผู้สูงวัยในชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างดีค่ะ
เพราะว่าในตำบลวังข่อยเราเนี่ยส่วนใหญ่ จะทำการเกษตรกันแล้วก็ จะเป็นข้าวเป็นมันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลัง มันสำปะหลังเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็หนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยู่ทำเพราะเข้าทำงานกรุงเทพกันหมดก็มีแต่คนแก่ๆอายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปทำกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้มือฟัน ฟันท่อนมันพอฟันแล้วเนี่ยโอ้ฟันแล้วก็ไม่ไหวก็เหนื่อยด้วยปวดแข้งปวดขาแล้วก็ว่ากันไปก็เสร็จแล้วก็เลย เอาไม้ฟันแล้วก็ปลูกไปก็ไม่ค่อยงามเพราะแผลมันไม่สวย เอาเอาไม้เอาเครื่องอีแตนมาแล้วก็ติดเครื่องเอาไปตัด วิ่งเข้าลองมันก็ทุลักทุเลแล้วก็ใช้หลายคนลดความมังอะไรว่างเอาไหม ไม่ไหว ก็เลยแก่ลงไปเรื่อยก็เลยเอาใหม่ก็เลยรวมคุยกันพี่น้องเนี่ย ว่าเราจะทำยังไงดีให้เราประหยัดคนงานแล้วเราก็ยังจะ ตอบโจทย์ได้ดีคือการทำให้มันดีกว่านี้แล้วก็แผลมันก็ให้สวยไม่แตกตาเงี้ยอ้าวเสร็จแล้วเราก็มาคือนี่แหละประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาเพราะเรามีเหล็กมีอะไรของเราอยู่แล้ว เราก็เลยมาทำเนี่ยแล้วเครื่องตัดหญ้าเราก็มีอยู่แล้วเราก็ถอดมาแล้วก็มาใส่ ก็เลย ทำให้มีเครื่องนี้ขึ้นมา
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้หนึ่งเครื่องตัดหญ้า สองหัวเกียร์ นั่นเกียร์เจียร์แล้วก็ใบ วงเดือน แล้วเราก็มาประกอบเป็นโครงตั้งขึ้นมาโครงสร้างขึ้นมาแบบนี้วิธีการใช้งานจะตัดต้นมันเราติดเครื่องตัวนี้ เครื่องทำงานแล้วเราสามารถตัดได้เลย
ผลสำเร็จโครงงานวิทยาศาสตร์
ค่ะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพศาลีนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจนวัตกรรมในตำบลวังข่อยนะคะแล้วก็จัดทำรวบรวมข้อมูลแล้วก็จัดทำวิดีโอค่ะเพื่อเข้าประกวดแข่งขันนวัตกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับผู้สูงวัยในระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะโดยใช้ชื่อนวัตกรรมว่าเครื่องตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเพื่อชีวิตผู้สูงวัยแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะโดยได้เป็นตัวแทนในการเข้าประกวดระดับประเทศค่ะโดยใช้ชื่อนวัตกรรมว่าเครื่องตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เสริมพลังสร้างอาชีพให้ผู้สูงวัยค่ะแล้วก็ได้รับรางวัล ชนะเลิศระดับประเทศค่ะโดยประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เป็นการมอบรางวัลชนะเลิศนะคะ จะเป็นเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ พร้อมโล่และเกียรติบัตร ประกาศแล้วนะคะ
ค่ะ
รางวัลชนะเลิศ ในปีนี้นะคะ
เออจริง
ได้แก่
จริง
สกรระดับอำเภอไผ่สาลี
คณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณ ผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากร ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไผ่สาลี คณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไผ่สาลี ที่ให้ความสนับสนุนและความร่วมมือในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยดีเสมอมา
ไผ่สาลีจังหวัด ชื่อผลงานเครื่องตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเสริมพลังสร้างอาชีพให้ผู้สูงวัยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ ค่ะ สมาชิกชื่อผู้ส่งงานนะคะนางละอองพิมพานายสนั่นพิมพาและนายปรีชาพิมพาค่ะ